ถึงร้านนมแล้วนะ อิอิ
คือ คริจะกินอะไรดีนะ
อย่าลืมมากดไลค์ให้ฉันนะ
แน่นอนตุ๊กกี้นี่ไลค์แล้ว
เอ่อรับอะไรดีครับ
เอาขนมสองนมสองค่ะ
ขนมสองนมสอง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สักครู่นะครับ
เอานมช็อกโกแลตนะคะ
ครับผม
สั่งนมกับขนมแล้วนะรีบมานะอิอิอุอุคลุกคลิก
เดี๋ยวไม่กดไลค์นะ
อุ๊ย หัว status นี่มันเลิศจริงนะบอยดูดู
ทำไมทำไม
การบอกรักไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของความรัก แต่เป็นการเริ่มต้นของความรักเท่านั้นว้ายเลย จืดมากจืดมากบอยเดี๋ยวกดไลค์ก่อนเลย พีท
หืม
ไม่อัปเดตไม่อัพรูปไม่อัพอะไรเลยนะ
ก็อยากจะอัพนะแต่กลัวไม่คมเดี๋ยวไม่มีคนมากดไลค์
ลองขึ้นสิแค่จะขึ้นคำว่าคลุกคลิกฉันก็ไลค์ให้เธอแล้ว
ครูครีครูคีอูอีอูอี
ไหนไหมกดไลค์เลยแค่นี้ถ้าเป็นเพื่อนกันมันก็ไลค์ให้กันได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สั่งขนมได้แล้วนะ
ได้แล้วนะ
ปึ๊บ ทำนี้สิทำนี้ โอเค ของฉันด้วยของฉันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวของฉันของฉัน
เดี๋ยวไปกดไลค์นะ
กดไลค์กดไลค์นะ รีบมานะจะกินแล้วนะ ใกล้ถึงหรือยังนะ อุ้ยดูรูปสิรูปของบอยน่ากินมากเลยอ่ะ
โห
หุยต้องแพงแน่เลยเนาะ
นั่นสิ ไปถ่ายที่ไหนมา
พีคตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
บอ
มาแล้วหืม
ย
สายได้อีกนะคะคุณบอย
โหรถมันติดอ่ะ อืมไปซื้อหนังสือมา
อืมอุ๊ย
หุยน่ากินนะขอกินได้ป่ะ
นี่ซื้อหนังสือที่ไหนมา
อ๋อคือซื้อที่ร้านตรงนี้แหละอืม
อ๋อเหรอ
ขอดูสิ
เออ <laughs> ไม่ชอบมั้งหนังสือแบบนี้
ชอบบัวแหลกแก้จน
เออ ขอกินนะ <laughs> เออ
อุ้ย เฮ้ยบอย
รูปเดียวกันเลยนี่บอย
เอราวัณทองม้วนสดเฮ้ย บอยมันเหมือนกับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
เจ๊ชิงหัวใจแกร่งซาลาเปาไส้ต่างๆเฮ้ย บอยทำไมรูปมันเหมือนใน Facebook บอยเลยอ่ะ
ก็มันไม่มีเงินนี่หว่ามันก็เลยต้องเอาถ่ายตามหนังสืออย่างนี้แหละ
โหยไม่น่าละอัปเดตตลอดเวลาเลยแล้วก็นึกว่าไปกิน
โอ้ยก็ หลอกหลอก <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มีคำคมขึ้นมาในโทรศัพท์คำโกหกก็เหมือนรอยสัก
อืม
ดูข้างนอกก็สวยดี แต่ในใจ ใครถาม
ฮะ
คืออะไร
ฉันก็ ฉันก็พิมพ์ไปงั้นแหละฉันก็อยากมีคำคมกับเขาบ้างอ่ะ
มันคมอะไรมันไม่รู้เรื่อง
แต่ไม่เป็นไรนะตุ๊กกี้เดี๋ยวพี่ไปกดไลค์
ได้
เออ
ว่าได้แม่
อ้าวเป็นคนอีสานนะเนี่ย
อยู่ร้านน้ำขโม พีกอยู่กับพีกกับบอย เอาบริจาคพีกที่มันแขวออกมาคือกระต่ายแม่
ตุ๊กกี้
หยอกหยอกแม่ไม่รู้ต้องเตือนแม่นั่นละคนนั่นละเป็นอย่างคือไห้เลยนี่ไห้ให้ยังนี่มาดีๆด้วยเนี่ยคิดห้องลูกดื้อซื้อกันยังก็ไห้เฮ้ยซาไฟใหม่บ้านดื้อซื้อ เออเดี๋ยวชอบไปไหมเด้ออย่าให้
อะไรอ่ะตุ๊กกี้
อะไร
ไฟไหม้บ้านแม่อยู่คนเดียวทำไงนะอิอิ กดไลค์กดไลค์เลยกดไลค์
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าตอนนี้ไฟกำลังไหม้บ้านอยู่
เอออยู่กับแม่แม่อยู่คนเดียวเพราะว่าพ่อไปวิ่งรถโดยสาร
เอาเหรอแล้วยังจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ตุ๊กกี้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านอะไรล่ะดูดูยังไม่ตั้งแต่ขึ้นหัว status นี่ยังไม่มีคนมาไลค์ไลค์ก่อนไลค์ก่อน
ต้องไลฟ์ก่อนด้วยเหรอ
ไลค์ก่อน
บ้านไฟไหม้นะ
ตุ๊กกี้เดี๋ยวมาไล่
แป๊บ
โอ
ให้
แป๊บแป๊บ้
ยบักปอบเอ้ย
แป๊บนึง แป๊บนึง
ไปได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปได้แล้ว
อีกอีกอันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
แจ้งใครดีนะ
เลิกเล่นได้แล้วเลิกเล่นได้แล้ว
แจ้งใครดีนะเอ๊ะ
ไปไปไปจองตั๋วรถไฟยังอะ